My mana is gone.
บอกเลยวิธีการกดขวดยาแบบ auto นี่มันช่างดีจริงๆนะเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ PoE Guide by OkamiJ จากช่อง OkamiJ กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมโอ้โหนะ ก่อนอื่นก็ถ้าใครสนใจการกดขวดยาแบบ auto นะก็มุมขวาบนสุดของหน้าจอนะผมได้ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาช่วยคอมเมนต์นะเกี่ยวกับการคราฟ mod ขวดยาในคลิปที่แล้วด้วยนะแล้วก็ในคลิปนี้เราก็จะมีการคราฟขวดยาอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงหลังบ้านเพจนะพอดีผมไม่ค่อยได้ตอบนะช่วงก่อนๆนะพอดีงานเยอะมากนะครับผม แล้วก็ไล่ไปตอบกันจ้าละวันเลยนะฮะ <laughs> แล้วคนผมก็ได้แชทตอบกลับไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคนะในคลิปนี้ก็มาในรูปแบบง่ายๆนะ ก็อาจจะเป็นไกด์เกี่ยวกับการคราฟขวดแก้สถานะเจ็บป่วยแบบสดชื่นแค่ชื่อก็อลังการงานสร้างแล้วนะครับ บอกเลยว่าคราฟง่ายมากนะแต่หลายคนไม่รู้วิธีที่แบบว่าคราฟง่ายๆแบบนี้นะครับผมทุกคนพูดถึงการคราฟขวดยาแก้สถานะเจ็บป่วยเนี่ยก็คือจะแก้ได้พวกการติดเลือดไหลนะครับทุกคนแล้วก็การติดพิษเนาะการติดช็อกนะครับผมการติด แช่แข็งหรือว่าหนาวสั่นนะครับแล้วก็การติดเผาไหม้นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะ ความเจ็บป่วยพวกนี้แหละนะครับเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เราตายนะครับผมในการเดิน แมปของเรานะในการตีบอสในการฟาร์มของเราเลยนะครับผมซึ่งเราจะมาทำ ขวดยาที่แก้สถานะพวกนี้กันที่จริงผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับผู้พัฒนาเกมก็ได้เปลี่ยนตัว mod ไปนะครับผมก็ทำให้เป็นแยกระหว่างการค้าขวดยาขวด utility นะครับผมแล้วก็ เป็นขวดเลือดนะมันแยกออกจากกันนะครับ mod เขาจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับนอกจากบาง mod เท่านั้นนะที่เหมือนกันนะขวดยาที่ใช้เติมเลือดกับเติม mana พวกนี้นะครับมันก็จะมี mod อีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ขวด utility ก็แยกไปมี mod อีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับผม บาง mod ก็เหมือนกันนะยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็ขวดยาที่เติมเลือดเติม mana จะไม่ค่อยมีแก้สถานะเจ็บป่วยนั่นเองนะครับทุกคน เอาล่ะสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับเราก็มาเข้าไกด์กันเลยนะไกด์นี้ก็ ครับง่ายมากอย่างที่ผมบอกไว้นะครับผมก็คือเตรียมขวดยาของเรานะครับผมที่เป็นขวดอรรถประโยชน์นะครับ utility นะครับผมที่ไม่ใช่เติมเลือดไม่ใช่เติมมานานั่นเองเนาะเนี่ยพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เตรียมขวดที่มีเลเวล85นะครับผมเลเวล item นะเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสได้ mod ที่สูงที่สุดนะครับแต่ว่าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะขวดยาเวลเท่าไหร่ก็ได้นั่นเองเนาะต่อมาก็ scoring นะครับผม ไอ้นี้นะไว้ใช้ลบ mod นั่นแหละนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมีการ reroll ขวดยาของเรานะครับ ให้ได้ mod ที่สวยที่สุดอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ augment นะ เพราะว่าเราจะใช้ combo กับเจ้า Scouring นี่แหละนะครับผม เพื่อหา mod ที่ดีที่สุดสำหรับเรานั่นเองเนาะ แล้วก็อีกอันก็เป็น Gust Blower นะครับ แล้วก็สุดท้ายเตรียมสัตว์นะทุกคน เตรียมสัตว์ที่ได้จากการเล่น quest ของนี่นะไอนานะครับผม เนี่ยใครที่สามารถลง map ได้ก็ใส่ map เข้าไปแล้วก็เล่น quest นี้นะ จับสัตว์เหลืองๆใน map ก็ได้แล้วแหละนะครับ สัตว์เหลืองก็มีเพียบนะ สัตว์แดงไม่ได้ใช้เลยนะครับผม ไม่ก็วิ่งฉากก็ได้เล่นอยู่แล้วนะครับ คอนเทนต์นี้นะ ก็คือใช้สัตว์ในการคราฟขวดยาแก้สถานะเจ็บป่วยนั่นเองทุกคน เอาละเตรียม5อย่างครบแล้วนะครับผม ง่ายมากเนาะ เราก็จะไปลุยกันเลยนะครับผม ก็กดที่ waypoint นะครับ แล้วก็ไปที่ Menagerie นะครับผมทุกคน บอกเลยว่าถ้าเป็นมือใหม่มาดูนี่ได้ประโยชน์มาก มือเก่าก็ได้ประโยชน์นะ อาจจะมี trick ที่ทุกคนแบบหลงลืมกันไปนะครับ หรือว่ามองข้ามนะครับผม เนี่ยเราก็จะใช้บัตรอันต้าในการ craft นั่นเองนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็เราก็มาดูเป้าหมายของเรานะว่าเราจะทำขวดยาประเภทไหนนะ เดี๋ยวผมจะทำขวดนี้เล่นๆนะ เพราะว่าผมอยากให้มันมีพื้นศักดิ์สิทธิ์ออกมา เมื่อเราติดไฟไหม้นะครับผม ติดเผาไหม้นั่นเองเนาะ แล้วก็จะให้ขวดนี้ใช้เองด้วยนะ เมื่อถูกเผาไหม้นั่นเอง ว้าวนะครับผม สุดยอดไปเลยนะ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาแก้สถานะไหนดีนะ ผมก็จะแนะนำนี่เลยนะครับผม ก็จะเป็นดูชื่อมอดแล้วก็สถานะความเจ็บป่วยที่เราแก้ได้นะครับ โดยเงื่อนไขการแก้เนี่ยเขาก็จะแก้ระหว่างเรากดขวดยานะครับผม แล้วก็ผลการแก้สถานะความเจ็บป่วยนี้ก็จะอยู่ตามระยะเวลาของขวดยาของเรานั่นเอง ก็จะมีแก้พวกเลือดไหลนะครับ แก้พิษอย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะ แก้สถานะช็อกนะครับ แก้สถานะแช่แข็งแล้วก็หนาวสั่นนะ แล้วก็แก้สถานะเผาไหม้นะ ถ้าทุกคนอยากได้อันไหนก็จำชื่อไว้นะครับ จำชื่อตรงนี้ไว้นะ ถ้าเป็นอันนี้ก็ตรงนี้นะครับ จำชื่อไว้ ของผมเนี่ยจะเอาแก้สถานะเผาไหม้เนาะ ผมก็จะจำชื่อ UR Shin นี้ไว้นะครับผม ก็ส่วนเว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description ให้นะ เราจำชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็จะทำการทำขวดยาให้มี quality 20 ก่อนนะทุกคน โดยการกด scouring ใส่นะครับ แต่ถ้าขวดยาใครเป็น normal นะ เป็นชื่อขาวอยู่แล้วก็กด Gust Blower ใส่ได้เลยนะ นี่มันจะเพิ่มทีละ 5 เปอร์นะครับ แล้วก็ใช้แค่ 4 อันนะ ถ้าเราทำให้มันกลายเป็นชื่อสีฟ้าหรือว่าระดับ magic ก่อนเนี่ย เราจะใช้1ต่อ1นะ มันใช้เยอะเนาะ จากนั้นนะครับเราก็เอาขวดยาของเราเนะ่ะไป craft ได้เลยนะครับผม ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เลือก mod ที่เราต้องการนะ มันจะอยู่ในโซน add a mod to utility flask นะครับผม ของเรา UR Shin เนาะ นี่อันนี้นะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษผิดต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เราก็จะกด craft ไปนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะ มันจะมี monster ออกมานะทุกคน แล้วก็เราต้องฆ่า monster เพื่อ craft แท่นนี้นะ craft ขวดยาของเรานะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนี่ยผมก็จะได้ขวดยาที่มีผลเอฟเฟกต์เพิ่มที่แก้สถานะเผาไหม้นั่นเองเนาะ ซึ่งเราสามารถกดอัพเม็ดเพิ่มได้นั่นเองนะทุกคน เนี่ยที่ผมเตรียมมาก็เพื่อการนี้นะ ปึ๊บ กดไปแล้วก็ได้ผลเพิ่ม Recovery Charge นะ ถ้าสมมุติว่าทุกคนไม่ต้องการนะ รู้สึกว่าผลมันไม่สวยนะครับผม ลบทิ้งได้นะครับ แล้วก็กด craft ใหม่นะ เนี่ยแล้วก็ตีมอนใหม่นั่นเองนะครับผม เพื่อหา mod ที่สวยที่สุดสำหรับเรานั่นเองนะครับ
You are truly a survivor.
เช็คดูนะ ก็กดไปใหม่ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็สำหรับใครที่เป็นสาย cri นะครับผม จะมีโอกาสเพิ่มชาร์จของขวดยาเนี่ย เมื่อตีติด cri นะครับ ใครเป็นสาย cri นี่แบบว่าได้เปรียบเลยนะ ไม่สวยนะ ก็กด craft ใหม่นั่นเองนะครับ ผมจะทำอีกครั้งเดียวพอละนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ เอามาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเนาะ ไหนลุ้นมาดูกัน
You are truly a survivor.
เอ้ย อันนี้สวยนะครับผม นี่สวยเลยนะครับ เพิ่มระยะเวลาของผลเอฟเฟกต์นะ ก็คือขวดยาของเราเนี่ย เพิ่มมาอยู่ได้เป็น 6.4 วินาทีเลยนะครับผม รวมกันแล้วนะ ไม่เร็วเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ทุกคนเราก็ได้ขวดยาของเราเนี่ยที่ไว้ใช้แก้สถานะเผาไหม้นะ ถ้าจะให้ดีนะครับผมทุกคน เราอยากให้เขากด auto เวลาเราโดนไฟไหม้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องเพิ่มนะครับผม นี่เลย ต้องใช้ Glass Blower อีก 5 อันนะครับทุกคน แล้วก็ Instilling Orb นะ อีก 5 อันนะครับ ในการเพิ่มนะ โดยเราใช้ไม้นั่ง craft ของเรานะครับ เพื่อเจาะจง mod ในการกด auto ของขวดยาไปเลยนะครับผม ก็จะมี mod เยอะมากนะทุกคน ถ้าใครไปดูคลิปที่ผมบอกเนี่ยก็จะรู้นะครับ แล้วก็เราก็จะเลือก mod นี้นะครับ ใช้เมื่อเราถูกเผาไหม้นะครับ เขาก็จะใช้เองเลยนะ เราก็ไม่ต้องมาพะวงว่าเราจะโดนเผาไหม้ตอนไหนนะ แล้วก็กดค้าไปนะครับ เรียบร้อยนะ ส่วนใครที่อยากเปลี่ยน mod นะ เราไม่อยากให้มันกดตอนนี้นะครับ อยากกดตอนอื่นนะ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้เลยเนาะ ก็จะใช้ scrolling อีก 3 อันในการลบ mod นะ แล้วก็ใช้ Glass Blower แล้วก็ Instilling Orb เหมือนเดิมนะครับผม โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นนะ เนี่ยง่ายมากเลยนะครับผมทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไกด์นี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจให้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ สามารถกดติดตามได้นะ เราก็จะมีไกด์ดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เสียงของผมเนี่ยเริ่มจะพังแล้วล่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับไกด์น่าจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามกันนะทุกคนมีไกด์อีกเพียบนะครับผมแค่ไม่มีเวลาทำนั่นแหละ ก็จะพยายามอยากทำให้ได้อาทิตย์ละสัก2คลิปมากเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาด้วยนะ โอเคไกด์นี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับผม bye bye ครับผม มีราคาไหมเนี่ยลองเช็คนะ แล้วก็อันนี้ รวยแล้วล่ะนะครับ <laughs>